มาก็เลยห้าวหอนนะคะ ก็เลยปิดเสียงไว้นะคะ ขอบคุณนะคะ ขอโทษขออภัยด้วยเด้อค่ะ เอฟ ซี นะคะ ขอบคุณเช่นกันค่ะ คุณพัชรินนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณคุณวิภาวีหารสงครามนะคะ
แก้วเหรอถ้าเป็นแก้วอ่ะน้ำเราก็ ร้อน
ขอบคุณคุณหลาวคำแสงแก้วนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
ใส่แก้ว ใส่แก้วเหรอ
เอาแก้วที่มีหูก็ได้
แก้วอย่างนี้น่ารักเนาะเนาะ
อืมอย่างนั้นล่ะ
สวยน่ารัก
เพราะว่าใส่แก้วอย่างนั้นแหละมันร้อน
ไอโอตินอันนี้มันร้อนไปเหรอ
มัน คือแก้วพวกนั้นมันไม่น่าใช้อ่ะ
อันนี้มันได้ล้างแล้วก็ไม่ได้เสียเงินด้วยนะ ล้างเอาได้
เออล้างเอา ไม่งั้นหนูนาไปซื้อคล้ายๆเมลามีนก็ได้ นั่นแหละล้างเอามันจะได้ไม่เปลือง
ตอนนี้มีคนเอาแก้วซุปเปอร์แวร์หนูไปแก้วหนึ่ง
ใครเอาไป
ไม่รู้เหมือนกันสีชมพู สีชมพูมันทนมันกันร้อนมันอันนี้ร้อนได้
เผื่อ
ไม่ใช่แก้วพลาสติกนะ เป็นแก้วเมลามีนนะ
ขอบคุณสิบเอ็ดท่านนะคะ
มันก็เอาไปง่ายนะคนเรามันก็ถือไป
ขอบคุณค่ะคุณหลาวคำแสงแก้วนะคะ ขอบคุณเช่นกันนะคะ
เครื่องไม่เอาหวานมากใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่หวาน
รสหวานเด้อวันนี้
อืมไม่เอาวันนั้นอ่ะพอดีอร่อย หนูนาต้องจำจำอ่ะเวลาตวงอ่ะ
จำสูตรได้
ใช่เวลาตวงว่าเหมือนเขามาซื้อครั้งแรกอ่ะหนูนาจำเลยว่าคนนี้ อย่างนี้อย่างนี้เออหนูนาทำให้มันได้สูตร สูตรให้มันมาตรฐานเดียวกันน่ะแล้วหนูนาจะจำได้
หนูนาน่ะทำหวานตลอดอยู่แล้วอร่อยอยู่แล้ว <laughs> ใส่เยอะ
มันไม่เพี้ยน มันไม่เพี้ยนมันไม่เพี้ยน
เราก็
จริงๆถ้าถ้าชงโอวัลตินไม่ต้องใส่น้ำตาลใส่แค่นมข้น อืม
อืมแต่บางคนนะเขาบอกว่าไม่พอหวาน
ใส่แค่นมข้น
เออบางคนเขาว่าไม่หวาน
อืม เราก็เลยได้ต้องได้ใส่
โอ้ยอันนั้นก็เกินไปเนาะ
เราก็เลยต้องได้เยอะ
ขอบคุณ สิบสองท่านนะคะขอบคุณค่ะคุณวิรุธนะคะ
ของพี่อะใส่นมข้นแค่สองช้อนชาก็พอแล้ว
อิน ตานะคะ ขอบคุณค่ะ
เอฟ ซี ครับเฟื่องไม่ไม่ไปตรงนั้นนะคะเฟื่องเมื่อยเฟื่องเหนื่อย <laughs> วันนี้รู้สึกว่าเหนื่อยนะเหนื่อยยังไงไม่รู้
รำยัง อ๋อเขากำลังรำอยู่นะคะ แม่ถินไม่ได้รำนะคะ รำตั้งแต่ตอนเช้านะคะ
สิบนิ้ววันทาลูกขอขมาต่อหน้า องค์ปู่พ่อปาริจิตอุ้มชูให้
เอาไม่ได้มาจากไหน
เฟื่องฟูสมปรารถ
ขอบคุณค่ะคุณวิรุธนะคะ
อ้าวแบตหมด
ขอบคุณเช่นกันค่ะ
ขอบคุณพระเจ้าที่ยังทัน
ทานอะไร
เอาลองดูนะพี่เฟื่อง
ทัน ทันลำทันเออนี่ใส่แก้วอย่างนี้แหละ
ลองลอง ท่านท่ายนี่แล้ว ต้องไปซื้อร้านเต่างอยยี่สิบบาท
โอ้ค่อยลืมเห็นว่าไปทาง
แก้วมันน่ารักพอใช้เปรี้ยวมาลูกมาเปรี้ยวเปรี้ยว
ขอได้มาแล้วที่ประเสริฐอยู่ในหน้าตา
ขอบคุณนะคะขอบคุณสิบสามท่านนะคะ ที่กำลังชมไลฟ์สด
ไม่ร้อนเหรอ
ขอบคุณมาก ๆค่ะ
ท่านช่วยบันดาลเถิดนา วันนี้ลูกมา กราบไหว้ ขอพร